กินเวลากินข้าวแล้วแรงแล้วนะ
โตจะขีบสองหน่วยแม่หมอนี่
ว้า เอ้ยอ่ะ
กูดึงเรตติ้งให้มึงได้
ใส่
ฮะ
โตกินสองหน่วย
หน่วยเดียว
ไหนบอกมันน่ะ
โตกินสีแดงน้ำหัน
อืมฮะ
หมอนี่อยากกินโลเฮากินหลักหมูเนาะ
อืม
น้ำได้ก็อยากหาแต่เฮากินลูกชิ้นสองลูกก็บ่ได้
ฮะ หลับตาประเดี๋ยวสิเบิดเลยลูกศิษย์น่ะ
อ่ะ
ยังมือยาวลีน
ซื้อเลขวะ
จะได้ยังไงน่ะ
มีอะไรอร่อยๆกินไหม
ไปยังไง
ย่าง ย่างเวียนนี่มึงเจ็ดอีหยัง
ได้อัน ได้ยังไงบ่ พวกกับเก็บนี่นะ บ้านของนาวก็มีบ่ จะให้ก็ได้
เป็นหยัง ว่าได้ซื้อนำ
เอาเลขอะไรนะ เลขงูเลย
เอางู
เอางูใหญ่
เปิดห้องทูเท่าไหร่
32บ่
กับตัวเลขสอง
32
เปิดห้องทูเท่าไหร่
เลขสองตัวบ่
เอา
เปิดไลน์อยู่
เอาให้เอาหกหรือเท่าไร เอาสามโต๊ะนั้นเนาะ
เอาหูละพัน
ไอคลิป เฮ็ดคือหลายคลิป
เดี๋ยวจะถ่ายไว้เบิ่ง
ไปเบิ่ง
อ๋อ
จะซื้อในนั้นนี่บ่
หึ
ซื้อในนั้นนี่
เอา
เจ้าหัน
โอ้ คือเป้
โอ้
ซื้อเป
ซื้อของของข่อยเลย
มึงซื้อหยัง
เจ้าซื้อ
ข่อยซื้ออัมพาต
อ้าว
เอาเป้กับอัมพาตเลย
โอ้
พืชบ่
เป้ได้มันเป้
เอางูน้อยงูใหญ่เลยนะจัดหมด
เอา
เลขสองโต๊ะก็ได้คู่5,000น้อย
โอ้
เออ
เลขเสี่ยวตัวเก่าได้เสี่ยว
เอายังไป งูน้อยยังเอียนอยู่งูน้อย
ถ้าของงูเขา
เอียนแล้ว งาม งาม
ซื้อเป๋บ่
หน่อย
เป๋ เข้าเบิ่งนาในบาทหนึ่งได้บ่บ่ได้
เอียนใช่
แม่ใคร
บาทหนึ่ง
อยู่หอโจ
ทางมจงามได้ทางมจเนาะ
มาขายเหล็กไก่เนาะ
บ่ที่จริงจะอยู่ โพไซ
มีแฟนแล้วนี่ บ่เหลือ บ่เหลือแล้วขนาดนี้ เอายังไงเอ้ยบอก ยังมารถกันนะเขาจะ
โอ้ยบ่ยาแล้ว
เราไปมองกูต้องสัก
ซื้อเหล็กเนาะ
เด็กนกนะ มีเด็กนกอยู่
ตาย
มาตัว เด็กแล้วก็แม่น
มีลายได้เสีย
แก่
ก็นกไก่ นกแอ่นก็มี
นกยูงก็มี
มีสี่ห้า
หลายนกลีนี่นะ
เบื้องนี้ก็มีอีกนก
นี่นะนี่นะนี่นี่นะนี่ นกนั่นนี่นี่
ก็นกอีก
ฮะ
ที่ก็นกอีก
นกยัง
นกมันมีปาก
นกแอ่นใช่เสีย
แม่นบ่ อิสระอิสระนะนกแบบฟรีดอมสินะ
มันสี่
เจ้าคิดว่านกยังแบบอิสระที่สุด ก็คิดว่านะ นกแก้เขายังเรียนแต่มันนกอิสระปานใด
อ๋อ แม่นเนาะ
เจ็บนะ
แต่เข้ากัน งานทำอีก แล้ว จุก
บ่นกแบบอิสระอันนะแต่ว่านกแอ่นบ่นกอินทรี แอ่นเนาะอิสระบินไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะนกแอ่นก็ได้
พัน
ว่าเนี่ยก็ถือแล้วปันกูได้เสี่ยว
เอา
มึงได้ซื้อกูไม่ซื้อ
มึงช่วยกู
กูซื้อให้มึงนี่ กูซื้อให้มึงแน่เด้อ เอา Khamseng ไป
เสียงรถดังเลยพี่น้อง
มึงไปซื้อไง มึงไปซื้อไป
ไม่ใช่เอา Khamseng อันนี้ก็ ซื้อให้กูคือเก่า
กูจะให้มึงคิดเลขมึง นี่อันนี้ก็นกนั่นก็คือนกนั่นนี่บ่นี่ กานี่เห็นบ่นี่คือปีกนกเนาะ
เอา หนำมันเหียใส่เมื่อกี้นี่
นี่ คือบ่คือนกเนาะ เอาแม่เลย
ไปเลยแล้วมึง
ป้างามบริษัทบูเฟ่เนาะ พอลีมีแฟนหรือยัง
หืมมีแล้ว
ตาหนาเอง
ยกเลิกยกเลิกวิ
ยกเลิกเนี่ยยกเลิกเด้อ ยกเลิกบินเด้อ แม่แซง
จะได้
กูเนี่ยมันแล้วเลยกูมา30พอแล้ว เรื่องงูเนี่ย
เท่าไรล่ะ 30แล้วบ่
งูพันแน่เลยกู วันน่ะมัน กูสักลายงูอยู่นี่นะ นี่แต่มีบ่มเศร้านี่บ่ เอาเด็กๆนะ
เอาใส่เดียวเลย
แม่
นี่ เอา
ป้าโซเฟ่งามแห่งนี้เนาะเสียดายมีผัวก่อนไปหน่อยเนาะ
ซื้อเลยปะ
สวัสดีพี่น้องกูซื้อเบิดอันนั้นให้
มึงซื้ออะไร
เบิดแทนกูอะไร
มึงรออยู่ดิมึงก็ถ่ายหมู่ไปเลยรอถ้ารอปุซี่
บ่นะ
สบายดี
สวัสดีพี่น้องโอ้ยอย่าขิงขนาดนี้ อย่าขิงหัวเลย นี่แหละพี่น้องโอ้ ไม่ผู้สาวนะ
เอ
วันนี้
อ
หมูชวนมากินตั้มเนาะ
ไพ่สิจ่าย ไพ่จ่ายนี่
จ่ายนำกันน่ะเด้
ว่า กูกระเล่มนะได้มัน75เห็นบอก
สิพาไปหานใดนี่
หานพาพาหากิน
ไม่ใช่แล้วหานเราอยู่
หานเราตัวได้ หานพาพาหากินอยู่ใช่เป็นประกาศหาเนี่ย ใช่ป่ะนะ
อยู่ใช่พาพาหากิน มากินอาหารพาพาหากินพี่น้องได้ เนี่ยว่าหูชื่อเสียงเพิ่นมาว่าตำแซ่บแท้ๆเนาะ
คาซิมี่นะ คาซิเห็นหลัก
บ่ว่าเพิ่นมาหรือบ่
อยู่ใช่ป่ะ
แม่นี่
อยู่ใช่
แม่
เอามันนะแม่
ฮอดวัดผู้แล้วเนาะพี่น้อง
มาใช่นี่
ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดวัดภูเจ้าประซักกันนะพี่น้องเนาะ
อันนี้พระธาตุหลวงอ้าว
ยังหาไป
หาพาพาหากิน
เอ้ย พูด
อ่านละ
เราบ่อยู่มั้ง กินแต่เด็กล่ะ
ไปเยอะนี่
ไปอยากกินเนาะ อยากกิน30,000ก็พอ
คันกินแล้วบ่ได้มีดอก
ได้ออกนำได้อุ้ย บอก เขาบ่ได้ออกนำโตได้
ช่วยกันนั่นแหละ
โอ้บ่ได้ดอก นี่เลย สบายดีทำพาหากิน ไม่ใช่เราเดี๋ยวบอก
อ่ะแล้วไปทั่วเหรอ
เราไปทั่วเลย จะเป็นน้องเล่าบอก
เป็นร้านจ้ะ
โอ้คือกันเนาะ
ทั่วไหนจ้ะ
คืออีหลีเด้อ อันนี้ทางงานพาหากินเขาเนาะ
ใช้ชื่อหาดล่ะ
นี่
หานตำผาพาเออ โอ้นี่เด้พี่น้องเด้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 
เออเฮ้
อืมนี่เด้
นี่นะนี่นะนี่
นี่ เห็นบอก
เอาแล้ว
แล้วสแต็กกระปูนี่
สแต็กกระปู
ปลาแหลกจ้ะ
เออปลาแดกจ้าปลาแดกปลาแดก
อืม
แตกปลาแดกแน่นใด
เอาเจ้อาเมนบอก ถ้าคนผิดในชีวิตเปลี่ยนแล้ว ถ้าผิด
ตามเราใหม่เบิ้ง
โบแมน
บ่แม่นบ่
ขายเลยจักโต้นี่
หาโต๊ะกับค่ายบ่
ใครจ้ะ
<laughs>
เบิ้งหน้าฮะเจ้ากระทักพิษกับ
กะยา
เจรี
รวมทะเล
เอาตำร่วมทะเลหนึ่งบ่ดิ
เจ้า
โดย
ตำพาพาหากิน
ตำผักพาหากิน
แบบได้ตำพาพาหากิน
อ่ะมีกุ้งมีหมึกมีหยอมาบ่เผ็ดหรือว่าบ่เผ็ดก็ได้
โอ้แล้วแต่มันจ่ายเอามาโลด
เมื่ออะไรกู
เอามึงจ่ายผัด โต้ถ่ายคลิปก็จ่ายแต่ว่าที่เขาถ่ายเขาก็จ่ายมึงเริ่มบ่จ่าย
เออเอา
เอายังไงเจ้า
เอาแล้วนะมึงบ่ได้จ่ายกับพ่อแต่ว่า โต้สมมติว่าโต้ถ่ายโต้ก็จ่ายน้ำมันได้
เฮ้ยกูไปเข้าห้องน้ำกูได้สั่งแล้วกูจะมา
เออเฮาบริษัท ได้เออจังอันเลยฮะ
เลยแต่ตำร่วมทะเลหนึ่ง
โอ้นี่ฉลาดไง
โอ้แล้วก็ทอดนะ
มีแต่ทอดดูสิ
ทอดลูกซี
มันมีทอดปีกไก่
ใช่มีนา
เออทอดลูกซี
มีนา มันไปใช่
เฮ้ยถ้ามามีหน้าอีกแล้วนะ
กระทามมันซื่อๆก็จะเป็นอีหยังบ่เป็นเสี่ยวกัน
เขาจะซื้อมีนางกันเลย
นั่นนี่ เอาแล่
แต่กูตอกตาแตกกับบ่มือบ่ก็ยืนอยู่นี่
ตาแตกคนเห็นบ่เขาตาคนแตก
แต่ครั้งหนึ่ง
จะมาดินตลกนะ
เอายังไงเฮ้ยสั่งให้กูก็ไปสั่งนะกูสั่ง
ถือซากันได้ด้วยว่าตลก
เลย
ตั้มเลย
ทอดลูกชิ้น
คือขาวแต่เดี๋ยวนี้บอก
เอาดูสิหนึ่ง
ขาวอีหลี
กูกับเขากัน
จะบ่จือได้กี่ขาวยังมึง
กู เขาคือเขากำ
บ่ได้กินกูสู้สั่ง
ไม่ได้ป่ะ
ขอโทษเด้อคำจับค่ายหอม
อ้าวมึงถ่ายแล้วบ่เนี่ย
มึงคุณขอโทษกูเป็นขอโทษนั่นยัง
เอายังไงเลยอะไรยังไง
ขอโทษอีกทีเด้
มีแต่ทอดลูกศิษย์ตำรวมทะเลหนึ่ง
ใครรู้โอ้
ใครดูบ่มี
โอ้กูจะกินนะแสงบักอันนี้โอ้ยเฮงลี
ตำปูม่าเด้
เข้าก็อยากเที่ยงก็อยาก
เคย เคยโหลเขาบ่มีเนาะ
โอ้ใครรู้
เอาว่าตำปูม่าเลย
เอาใครแม่ ใครรู้
ไก่ผู
เด้ใครรู้เอาห้างกูแพ้แต่ว่า
โดยอาหารอื่นมากินก็ได้
เออ
เออสิเป็นยังกับมันใจดีเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยางไปสั่งเอาโหลไข่โหล
เออเอาสนัดไปก่อน
โดยเครื่องดื่มเด็ก
สบาย เดี๋ยวนี้มีแต่น้ำแท็กซี่ตุกหนึ่งพอ
มีน้ำเป๊ปซี่น้ำดื่ม
แท็กซี่ตุกหนึ่งพอ
แบบซี่จ้า
เป๊ปซี่
ให้บอกเราสเต็ปป้าแดกอยู่หันไอ้พาหากิน
โดยเป๊ปซี่จะจอเด็ก
แบบซี่ก็ซี่จอกจ้า
โดยจ้า
ก็ได้เลยแสง
จ้ะ
แสนเลยได้
โดยของเจ๊นายเอาเพชรบ่เด้
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้สุดยอดเอาแบบ
ได้เลยพี่น้องนี่แหละพี่น้องนี่คืออัน
จริง
เจ้า เปิดยังนี่บอล
เซ็นเตอร์พอยต์แม่นบอกว่าแม่นบอก
วัดผู้จำปาสัก
เออ
เซ็นเตอร์พอยต์
เบื่อมันจะใส่ภาษาอังกฤษข้างเดินบ้าน
เออ
นี่คือเซ็นเตอร์พอยต์พี่น้องบอล บอลข้าวสางอันนี้บอลกินเดิมอย่างนี้แหละพี่น้อง บอลกินเดิมน้ำแดงเนาะมีอาหารตั้มอาหารคายทุกอย่างเลยพี่น้อง ทุกอย่างเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศเนาะงามพี่น้องแต่ว่าผู้ชายผู้สาวยังบ่ทันเห็นมาเนาะ มีแต่ทาผู้ชายผู้สาวมาเนาะว่า สิเป็นจังไดพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ค่ะก็เลย
มีบัตรบอก
บอกเขาปิดเพลงกันไป บอกรถ
หาอื่นนั่นติบอกกันบ่ได้ มาพี่น้องกินข้าวกินลูกชิ้นเนาะก็ ถือเป็นว่าอาหารแรงเลยพี่น้อง ให้มันอิ่มแรงเลยเด้อ
มา เออ
เห็นบ่นี่จนเอาไว้กินแล้วสิเมื่อยอยากอีกบ่ได้เด้อให้มันอิ่มเลยเด้อนี่
กินเวลากินข้าวแล้วแรงแล้วนะพี่น้อง
โตจะขีบสองหน่วยแม่หมอนี่
ว้า ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้ยังอ่ะ
กูดึงเรตติ้งให้มึงได้ฮะโตกินสอง
ใส่
หน่วยเดียว
หน่วย
ไหนบอกมันน่ะ
โตกินสีแดงน้ำหัน
อืมอ่ะ
หมอนี่อยากกินโลเขากินหลักหมูเนาะ
เป็นหยัง
บ่เล่นน้ำบ่ได้
โตจะกินหมักแป้งแม่มันยอมกินแต่ว่าอยากขับรถ
ห่อนเข้าขนาดห่อนไหน
โอ้โตฮะ บอกกินประหยัดแน่กัดสองเทือหน่วยหนึ่งกะ นอแม่นบอก Khamseng
แมนแมนแมน
แม่นแล้วกินอีกเนาะเอาเนาะ จะเอากินตำให้มันกินน้ำเนาะ
ฮะ
เนาะ
กินแน่โตแน่กินน้ำ
เนาะ บ่นาโตกิโล
มาเขาบอกว่ากินน้ำนี่เขาบอก
สามารถ
มาเออ
ลูกศิษย์หน่วยหนึ่งเขาได้กินสองเทือ
ยามาลูกชาย
เอาแล้วเจ็บนะอาย
ยาให้น้องมา
เนาะเนาะอาแสง กินตั้มเขาจะหน่อย
ยอมเออยอมเออ บอกกินน้ำนะ
แร่
เออ ลูกศิษย์พี่น้อง ลูกศิษย์นอนพี่น้อง
อยู่อันนั้นซิตี้พอยต์พี่น้อง ก็ภาษาอังกฤษอีกได้ข้างโดนสนามกีฬาหลักสองก็แล้วแหละยังพลอยๆอีกจะไหน
แสง มึงหยุดคลิปได้บ่เติมเน็ตให้กูใน30,000จะเอาเงินให้ ไปไว้
ผมได้ก็มีพักแล้ว
30หยุดคลิปก่อน จะเอาเงินให้ กูบ่เอาเลยดอก
กูบ่ทันได้ว่าหยังเชียว
เออมึงหรือมึงบ่เอาเงิน
เอา
ให้ตลอด
ตายแล้ว
อื้อหือ
อันนี้ตำยังจ้ะ
ตำทะเลร่วม
นมทะเล
ตำรวจทะเล
ทะเลร่วมโอ้ขอลังกลับไปแล้วกู
ป้าตู้
ว่ากลับลัง
ลอยป้ายบ่ได้นี่เสีย
100เลยนี่
40
มั่วมึงตด
ไปขี่ซะสิ
ป้า สี
กินลาเลยนะเฮ้ย
กินเดียวหนึ่ง
โอ้หมอนี่
มันหายเฮาพอ
ส่วนเอาส่วนเอา
บอกกันดีๆบอกกันดีๆ
เดี๋ยวนะพี่น้อง
เจ้าส่วนลูกลูกอย่าแต่บ่ทัน
หายไวมันหายเฮา
เดี๋ยวไปบอกให้น้องมา
เอาแล้ว
อืม
น้ำได้ก็ยังหายแต่เฮากินลูกชิ้นจ้องลูกก็บ่ได้
ฮะ หลับตาบ่เดียวสิเบิดเลยลูกศิษย์น่ะ
อ่ะ
ยังมือยาวลีน
เขาบอก
กินคอยิกย่อมยิกย่อมคอยกินนำกัน
เออ
อย่าหายเฮาเด้อ อย่าบ่เด้อ
เขายังบอกกันเนี่ยมันนี่บ่ได้พามาได้อบัดนี้
บักกำซีอะไรบักอันนี้ฮะ
อร่อยแซ่บ
ไม่ว่า
อันนี้คือตำอ้าว ตำปลาพาบ่ใช่ตำปลาพา
รวมทะเลมีหมูกุ้งเนาะ
อาหารทะเลบ่มึงหุง
ตลก อือหือ อือหืออืม
ไปบังกินด้วยอือหือดูกูกะ
อืมตาสดลูกโหลลูกโหล
อย่าแต่บ่ทัน
อืม
อืม
เนาะพอเนาะเอาพอแซงนะ
บ่จักเรื่อง
อืม
อากอยก็ไม่รู้อาสัก
อากอย บอกซื่อๆครับเห็นเด้อ
แซ่บหลาย แซ่บหลายๆเด้อ
คือว่า บ่เผ็ดบ่แซ่บ คักคักคัก โตยังงานครับพี่โมนี่
เอ
เออ
อ
คำเดียวนะโอ้ย
โตยังถ่ายคลิปอยู่กันมือ
เออ
กินอยู่งาบงาบ
จะตื่นเลยมันตื่น
กูดึงเลย
มึงแค่จะตื่น
ไม่บอก กูดึงเลทให้มึงได้นี่นะ มึงบ่ต้องกินตายแหละ เข้าใจบ่ อันนี้อยู่พี่มือกระเทิง พ่อ
เอามาเอามาวะอุตส่าห์มาใกล้ๆนี่ยังเทิงเซอ
เอาไปตีออกไป
อืม
แซ่บเลยพี่น้อง ก็เฮ็ดแบบ
พ่อ กินซะ แบบกูเข้าห้องน้ำกูไอจนเมื่อย เห็นคนยางมาเลยกันที่ไอได้เนาะ แม่นบอก
เปิดน้ำกู
มึงก็มึงเปิดน้ำบ่กูก็เห็นกติเสียงเปิดเสียงโทรศัพท์บางเทื่อเนาะ
ห้องน้ำมีประตูล็อก
บางคนไอจนออกเลือด
ห้องน้ำมีประตูล็อกบ่
มีแต่ว่า ย่านเข้ามาน่ะเด้อย่ามันรุด ล็อกกับบุดีไปได้เนาะ
สบู่มีได้ช่วงมื้อน่ะไปมือไปอัน
ไปใจมึง
ให้ไปไหนเด้
อืม
ล็อกข้างในนะประตูห้องน้ำน่ะ
อืม
แล้วบัดนี้เสียงเบสมันแน่งเนาะมันแล้วมันตึ้งตึ้งตึ้งแล้วมันถอยเองอันนั้นล็อกประตูน่ะ ว่าคนอนุญาตนะเมาแต่นั่งก้มเบ่งอยู่นะ
รุด
<laughs> มันมาไขประตูโคลโลเซ็ตกู
ล็อก
เออ มึงเลย
<laughs>
<laughs> เบิด
ตลกเลยหมอนี่เนาะ
จับได้พี่น้อง
คักเนาะ แล้วแต่อัน เจ้าของเราบ่อยู่เนาะ
ตามปลาหาขึ้นเลย
รวมทะเลอ่ะนี่
ขายกันนั่นแหละ
ใช้ปลาหากิน
กูบ่เห็นผ่าเลยเสียเพิ่มลงมาตายเบิดยูทูบเบอร์หน้าใหม่หน้าเก่า
เป็นยังน่ะ
ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์หน้าใหม่เด้อนี่
อะไรกูติดหนี้มึงได้เนาะเสี่ยว เท่าไรหรอ ติดก่อน5,000กันนะก็จะเอา นี่หายกูได้หายเสี่ยวกระเด้งบ่ได้ บ่พอใจได้หาบ่อยากกินได้
บ่กินบ่หามดอก
อืม อืม อืม
แซ่บเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง ได้แต่มันน้อยเดียว
ใบอ่อน เงียบกริบ ใบแก่
ใบอ่อน ยอดเลย
แต่เพื่อนนี่บ่อยากกิน
บักเลน แล้วแรงเลยตอน เดี๋ยวว่าสิไปอีก ยืน
ไอ้ตับขา
บ่ได้สั่ง
ตามแต่อันเดียว
ตอนที่เฮานั้นจับมือกัน
เอาพี่น้องก็จะได้เอามาพระอยาก
อาพิษเสีย
เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง
เว้าดีๆค่าย
อ่ะฮะ
มึงอมยังไหวค่าย เออ
คำสุดท้ายไหม
พอเซยงมหาจะดนเนาะ ฮะ
เอาละพี่น้องก็จะได้อำลาพระจากแล้วพี่น้องเด้อจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวคำไว้หน่อยเด้อพี่น้อง
แต่บาเขาไว้ก็เขาไว้นอนเลยนี่
ส่องบ่าวคำไว้บนนี้หรือบ่าวคำซีหรือบ่าว Khamseng
มันเป็นอะไรมึงคือว่าอยากเอิญลืม
ลืมสีแสงมันอยากลืมมันเดียวกัน สีแสงแสงสีมันจะขายกันพี่น้อง
เนาะ อะไรพี่น้อง
หน้าก็ขาย
มันจะค่ำหนาก็ขาย
หน้าก็ขายคือกัน
เดี๋ยวเศร้าได้อย่าไปขายขึ้นมันนะ
เผ็ดเลย ฮะ มาแต่ห้อง
มันจะกินงัวเอาไว้แล้วมันจะกิน
แล้วมากินเถอะ ฮะ คนไรอีกแหละ
โอ้ยคนเฮียนต้องกันแหละ
บอกแล้ว
มีหลายคน
ซามิน่าบ่ อะไรพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราแน่เนาะ
มีหลายคนมีหลายคน
ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไปพี่น้องก็ สิได้อำลาพาจากอยู่บ่อนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
มาซื้อเพื่อน
คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง
ก็ ถ่ายสุดท้ายเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายด
โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ขึ้นมาพี่น้องบ๊ายบายไปดิ
ี
แต่กูสบายดีแน่